สุเมธ ธีรนิติครับผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเข้าประจำจุดครับ ต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านประธานในพิธีครับประจำจุดที่ด้านข้างพระบรมฉายาลักษณ์ครับผม ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนายหมวดตรีครับพงศักดิ์วิริยะชัยวรกุลผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายบริการ กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสิงห์บุรีได้กล่าวรายงานการมอบเครื่องหมายในวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนนายกองเอกสุเมธ ธีรนิติ ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสิงห์บุรี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อ ภปร ประดิษฐานบนเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ เพื่อมอบให้แก่ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนและผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดน สำหรับเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งกว่าชีวิต ในการนี้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนได้พิจารณามอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้แก่ท่านทั้งหลายในฐานะเป็นผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติเป็นส่วนรวม สมควรได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ ในโอกาสนี้ ขอเชิญผู้ได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ รับเครื่องหมายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และขอเรียนเชิญนายกองเอกสุเมธ ธีรนิติ ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสิงห์บุรี ได้กรุณาเชิญเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ วางบนพานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ รายนามผู้เข้ารับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพจำนวนสองราย หนึ่ง ว่าที่นายกองตรีสุภวัฒน์คงดี นายอำเภอค่ายบางระจัน สอง ว่าที่นายกองตรีโสภากองเนตรนายอำเภอท่าช้าง
ครับวันนี้ก็เป็นอัน